สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เที่ยวบ้านน้องๆ EP ที่ 60 มาแล้วนะคะ วันนี้ก็จะไปเที่ยวร้านอาหารนะคะ ของแต่ละคนเดี๋ยวเราไปดูหลังแรกกันเลยนะคะ ว่าจะน่ารักแค่ไหน ไป ร้านอาหารสุดป่วนนะคะ นี่บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ของน้องชานมกระต่ายนะคะ นี่ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูของเขากันดีกว่า ตรงนี้ก็อยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงข้ามมินิมาร์ทนี่เข้ามา ออกแนวแบบว่าหมูกระทะปะชาบูอะไรอย่างงี้ปะเฮ้ย น่ารักนะ นี่ก็จะประมาณนี้ จริงๆแล้วถ้ามีไฟอยู่บนโต๊ะกินข้าวด้วยเนี่ย มันจะดูแบบดีมากเลยนะ เอ้ย จะดูแบบเฮ้ยชาบูหมูกระทะเลยแหละ ไอเดียดีนะคะ นี่เห็นเปล่า ร้านน้องเขาก็มี2ชั้นนะคะ นี่มีเล่นดนตรีสดตอนกลางคืนด้วยนะ เอ้ยน่ารักดีนะนี่ ไอเดียดีมากเลยจ้า ต่อไปนะคะจะเป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งเป็นสีออกแนวชมพูขาว ร้านหวานๆนะคะของน้องไพลินนะคะ อายุ 25 จริงๆหรือเปล่าคะเนี่ยน้องก็สร้างร้านอาหารสีชมพูขาว ใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูของน้องกันเลยดีกว่านะคะ สร้างเก่งนะเนี่ยดูสิ ข้างหน้าก็สวยแล้ว ข้างในก็คือแบบโอ้โห ร้านหวานมากเลยจ้า หมดตอมแล้ว สมควรที่จะขายขนมหวานจริงๆนะ หวานมากๆ นี่เห็นไหมมีที่นงที่นั่งด้วย สร้างเก่งนะเนี่ย ดูสิเห็นเปล่า นี่สวยงามตามท้องเรื่องเลยจ้า เนี่ยถ้ามีที่คิดตังนะ จะ perfect มากเลย โอเคค่ะนี่ เข้ามาดูกันได้นะทุกคน หวานสมชื่อร้านเลยจ้า ร้านขนมหวาน น่ารักเบลเบลเห็นเปล่าป้าเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้ของใครเอ่ย เป็นร้านขนมเค้กนะคะ สีแปลกมากเลยส้มฟ้านะคะ น้องลิศค่ะ น้องอลิสใช่น้องอลิสนะคะ นี่ น้องอลิสก็สร้างเป็นร้านขนมเค้กนะคะ สีฟ้าส้ม เอ้ย แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครเลยค่ะ นี่ ก็จะมีเป็นโต๊ะกินนะ แล้วก็ตรงนี้ พี่ปออยากจะให้เพิ่มเป็นเคาน์เตอร์มาอีกหน่อยนึงไหมหรือว่าให้วางขนมเค้กตรงเนี้ย มันจะดูน่ากินอีกนิดนึงนะคะ นี่เห็นไหมน่ารักมากค่ะ หนมเค้กถ้าใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะร้านจะดูแบบว่าปังมากเลยนะจ๊ะลองไปเพิ่มเอาดูนะป้าเราไปหลังต่อไปกันดีกว่านะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นของช่องอะไรเอ่ย ของน้อง TT Channel อีกแล้วนะคะวันนี้ คือพี่ปอเรียงลำดับนะจาก1ถึง10นะจ๊ะจากล่างขึ้นบนสำหรับของใครที่ไม่มีก็พี่ปอจะพิมพ์คำว่าเข้าไม่ได้ก็ไปดูด้วยนะว่ามันเลขถูกหรือเปล่ามาดูของ TT Channel <laughs> อันนี้น้องก็จะทำเป็นออกแนวคาเฟ่ น่ารักทีเดียวเลยเชียวเป็นคาเฟ่ในสวนเห็นไหมนี่ เฮ้ยสร้างเก่งอะวันๆไม่มีอะไรทำใช่ไหมฮะ ไม่มีอะไรทำใช่ป่ะทีที ให้เรียกว่าทีใช่ไหมน้องทีอย่างเงี้ยใช่ป่ะ คือแบบว่างมากใช่ไหม <laughs> แอบแซวนิดนึงเพราะอะไรรู้ป่ะน้องสร้างเยอะมาก ลากเสียงยาวๆน้องสร้างเยอะมากเลยค่ะทุกคน มีใครสร้างเกิน10อันบ้างนี่ของน้องนะเขาก็จะน่ารักทุกอันเลยความคิดน้องเขาก็จะแบบว่าดีมาก เห็นป่ะ <laughs> ออกไม่ได้ออกไม่ได้ คาเฟ่ในสวนเก๋ๆกันไป ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรข้างหลังนี่ข้างหลังก็จะมีอีกนะ คือลงทุนอันเนี้ยประมาณ10ล้าน <laughs> คาเฟ่คล้ายๆของ Amazon Amazon ก็ประมาณ 3-4 ล้านป่ะ ในการเปิดร้านคาเฟ่สัก1ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะน่ารักมากเลยค่ะ ต่อไปนะจ๊ะร้านอาหารสีเขียวค่ะทุกคนเป็นกบเคโลใช่ไหมถ้าพี่ปอดูไม่ผิดนี่มันเป็นเคโลใช่ป่ะทุกคนซากุระคิดไทยแลนด์นะคะนี่เลยน่ารักมาก เก๋อ่ะเก๋ไก่เก๋ไก่สไลเดอร์ทำไมต้องคำนี้มันต้องคล้องจองด้วยนะเก๋ไก่สไลเดอร์โอ้ยชื่อดี <laughs> ดูสิโอ้ยน่ารัก นี่ก็คือร้านอาหารของน้องเขานะคะแต่มากินข้างนอกนะบรรยากาศคือแบบ โอ้ยชิลมากเลยอ่ะเห็นถ้าปูพื้นเป็นหญ้าจะสวยมากเลยนะแล้วก็เอาไอ้ต้นมะพร้าวเนี่ยไปไว้ข้างหลังนิดนึงนะคะทุกคนต้นปาล์มเนี่ยมันจะได้ไม่บังกบแสนสวยของเราพี่ปอชอบตรงลูกตามากเลยมันแบวพี่ปอเคยหัดทำแล้วแต่ทำไม่ได้ <laughs> ทำแล้วมันไม่แบวมาเรามาดูร้านต่อไปเลยนะอันนี้สร้างในโรงเรียนหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนดีสร้างตรงไหนคือจะบอกว่าน่ารักนะหลังเนี้ย ไปของใครเอ่ย อันนี้ของน้องซากุระนะคะนี่หนูเริ่มเลข4ไว้หลังเลข8ค่ะทุกคนดูด้วยนะจ๊ะถ้าอยากแก้ไขให้กดที่3จุดที่พี่ปอวงไว้ให้นะคะมันจะได้แก้ข้อความได้นะมันจะได้ไม่เป็น2โพสต์แบบนี้นะจ๊ะมันจะงงนิดนึงเข้าใจไหมคะลองเอาไปทำดูนะสำหรับใครที่ชอบพิมพ์ผิดนะจ๊ะ ต่อไปเราก็จะมาดูว่าน้องทำอะไรบ้างเป็นร้านขนมเค้กน่ารักเลยนะคล้ายๆกับของน้องอะไรนะตะกี้น้องอลิสปะ หรือน้องอะไรนะที่สร้างร้านคล้ายๆกันอยู่ที่โรงเรียนด้วยวันนี้ใจตรงกันเยอะมากเลยนะสร้างที่โรงเรียนหลายคนเลยใช่ไหมอุ๊ยน้องสร้างน่ารักมากเลยค่ะดูดิสีชมพูใครทำก็รอดนะจริงๆนะว่าไหมน่ารักนี่มาดูหลังต่อไปกันเลยจ้าที่โรงเรียนเหมือนกันน่าจะเป็นร้านอาหารในโรงเรียนนะจ๊ะ ของน้องแอมใช่ไหมชื่อแอมหรือเปล่านี่ หนูชื่อแอมค่ะโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูนะน้องบอกว่าไม่ได้สวยมากนะคะแต่หนูตั้งใจ โอเคค่ะตั้งใจเดี๋ยวเข้าไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง ร้านอาหารในโรงเรียนก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ คือไอเดียน้องดีมากเลยนะพี่ปออยากจะสร้างโรงอาหารในโรงเรียนแต่พี่ปอก็ขี้เกียจยังไม่ได้ทำเลยอะถามว่าเกมนี้มีโรงอาหารไหมมันจะเป็นที่ทำอาหารสำหรับวิชาวิชาหนึ่งเวลากินข้าวนักเรียนเขาก็จะกินที่ห้องนะมันไม่มีโรงอาหารแบบชัดเจนอะ ลองสร้างกันดูนะโรงอาหารที่โรงเรียนพี่ปอว่าดีนะนี่ความคิดสร้างสรรค์ตบมือค่ะ ไปเราไปดูหลังต่อไปคือพี่ปอมาหลังเนี้ยแล้วพี่ปองงมากเลยจ้าเดี๋ยวไปดูว่างงตรงไหนนะ อันนี้ของใครเอ่ย พี่ปอคะหนูชื่ออาริสค่ะนี่ชื่อก็เหมือนคนแรกอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเราไปดูนะว่าน้องทำอะไร พี่ปอเข้ามาปุ๊บใช่ไหมมันมุ่งตรงมาที่นี่เลยพี่ปอก็มา เสร็จแล้วพี่ปอก็ มองเข้าไปเฮ้ยมีแค่สองอย่างเหรอมันเป็นร้านอาหารแล้วใช่ไหมเนี่ย คืองงอยู่เหมือนกันว่านี่คือร้านอาหารใช่ไหมแล้วก็พี่ปอก็ เข้าไปอ่านของน้องอีกรอบนึงน้องบอกว่าอยู่ตรงบ้านผู้หญิงถ้าน้องไม่บอกว่าอยู่ตรงบ้านผู้หญิงพี่ปอก็จะไม่ไปและจบคลิปไปอย่างแบบเฮ้ยแค่นี้เองเหรอพี่ปอก็เลยเข้ามาโอเคดีนะเนี่ยที่เพราะตอนให้ไปมันไม่ได้มาตรงนี้เลยจ้าน้องก็สร้างเป็นร้านอาหารนะคะน่ารักเก๋ๆร้านอาหารในบ้านช่วงยุคนี้นะจ๊ะเปิดอาหารในบ้านมันก็ดีใช่ไหม น่ารักโซนนั่งเล่นต้องเป็นซอโซ่นะคะ ไปน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันเลยอันนี้น้องก็บอกว่าเป็นร้านเหมือนกันร้านอาหารคือวันนี้จะร้านอาหารอย่างเดียวเลยนะน้องอิงค่ะ ไป อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารในบ้านเหมือนกันนะคะทุกคนใจตรงกันเยอะมากเลยคลิปนี้ทุกคน นี่นั่งกิน ชิลๆบรรยากาศดีมาก มีร้านซูชิอร่อยอร่อยจ้าอันนี้น่าจะเป็น บัวลอยไข่หวานคิดเอาเอง <laughs> คิดเอาเองว่ามันเป็นบัวลอยไข่หวานหรือจะเป็นแกงเขียวหวานไก่อันนี้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเห็นไหม น่ารักนะ นี่เดี๋ยวให้ดูมุมสูงคือแบบมุมสูงสวยมาก นี่โอ้โหเปิดร้านในบ้านชิลมาก ไม่ต้องเสียค่าเช่าเลย มาค่ะ เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปเลยนะคะ อันนี้ร้านเค้กนะจ้าร้านขนมเค้ก shop จ้า ก็จะขายแต่ขนมเค้กอย่างเดียวเลย เหมือนร้านของฝากของประเทศเราอะเนาะ มาน้องเฟิร์สพาเที่ยวพาชม channel ไปอยู่ข้างกับที่จอดรถโอเค ถูกต้องเป๊ะๆๆมา น้องบอกสร้างถึง 4 วันเลยนะคะทุกคนเข้าไป สร้างได้น่ารักดีนะ เก๋ไก๋มากเลยดูดิเห็นไหมมันจะมีแบบว่าเป็นโซนๆเลยอ่ะโอ้โหนึกถึงของเก่าไม่ออกเลยว่าตรงนี้มันเคยเป็นอะไรมาก่อนนะ นี่สร้างสวยด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ขนมเค้กนะ และนี่ก็เป็นขนมเค้กแบบต่างๆ เอ้ยน่ารักสวยๆใครอยากลองสร้างร้านขนมเค้กแบบเก๋ๆก็ลองเอาไปสร้างดูได้นะ เอ้ยน่ารักดีนะ นี่เห็นไหม เป็น step step เลยจ้ะสวยมาก สวยมากสวยไม่มีที่ติ ไม่รู้จะติอะไรดี เพราะว่ามันน่ารักมากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปเลย ร้านนี้ก็น่ารักมากโอ้โหดูดิ แค่ข้างนอกอะยังสวยเลยทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ของน้องคนไหนเอ่ย School Simulator Channel นะคะ ชื่อข้าวหอมค่ะ ข้าวหอมนะคะ รูปโปรไฟล์เนี้ยมีคนใช้เยอะมากเลยรู้หรือเปล่า ก่อนเข้าร้านเนี่ย มุมถ่ายรูปอะไรประมาณนี้อุ้ยตรงนี้ดีมากเลยอะทุกคน นี่ตรงนี้โอ้โห สุดติ่งสุดติ่งอันนี้ชอบอันนี้ชอบ ชอบมากเลย ก็จะเป็นโซนโอ้โหถ่ายรูปเยอะมากนี่ถ้าเป็นของจริงนี่คือแบบมาซื้อแบบว่าขนมชิ้นเดียวแล้วแบบถ่ายรูปคุ้มอะ <laughs> ถ่ายรูปคุ้มมากมุมเยอะมาก ไปไหนเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้สั่งอาหารด้านนี้นะจ๊ะ นี่เห็นป่ะกับข้าวเพียบ ใครจะสั่งอะไรมีหมดทุกอย่างนะจ๊ะ โอ้ยนี่ ขอบอกว่าความคิดสร้างสรรค์มากทุกคน เนี่ยเห็นป่ะ มันเหมือนของจริงเวอร์กระติกน้ำแข็งอันเนี้ยก๊อปด่วนก๊อปด่วน คือแบบ เฮ้ยคิดได้ไงอะดีๆ คิดได้ไง ใช่ป่ะโหแบบเพิ่งเคยเห็นคนแรกเลยอันจริง กระติกน้ำแข็งสีน้ำเงิน ไม่อยากจะเชื่อกระติกน้ำแข็งแบบนี้ก็มา โอ้โห ดูห้องน้ำดิ ห้องน้ำหมดคำจะพูดอะ น่ารัก <laughs> ขอใช้นิดนึง น่ารัก เห็นป่ะปิดตอนแรกก็คิดว่าโอ้โหฉี่แบบเปิดๆไม่ใช่นะจ๊ะเขาก็ปิดให้นะ สวยมากเลยค่ะตบมือ ต่อไปเรามาดูหลังนี้กันดีกว่า โล่งโปร่งสบาย เย็นตั้งแต่ยังไม่เข้าร้านเลยจ้ะ <laughs> ร้านนี้ของใครเอ่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะจ๊ะอร่อยอร่อยอะไรอร่อยอะลูก <laughs> อยู่ที่ฟาร์มชื่อช่องว่าอร่อยโอ้โหเข้าไปปุ๊บนี่เห็นได้ทุกมุมเลยนะจ๊ะนี่ เอ้ยร้านก็น่ารักนะ ออกแนวแบบบุฟเฟ่หรือเปล่ากินตรงนี้หยิบตรงโน้นอะไรอย่างงี้โอ้ยโต๊ะกินใหญ่มาก เห็นป่ะของเต็มมากนี่199 บาทนี่กินจุกนะจ๊ะ กินจนอืดแตกกันเลยทีเดียวจ้าโอ้โห บรรยากาศดีมากเลยข้างหลังอะเฮ้ยพี่ปอลืมไปข้างหลังน้องบอกมีจุดชมวิวทำไมลืมมาขอโทษทีใครลองเข้าไปสำรวจหน่อยซิหลังเนี้ยลองเข้าไปสำรวจซิข้างหลังเขามีอะไรรู้มาคิดว่ามีแค่นั้นไปเราไปหลังต่อไปกันเลยนะจ๊ะส้มตำป้าสมศรีจ้าร้านน่ารักมากสุพัชชัยนะคะน้องบอกว่าเป็นชื่อน้องไม่ใช่ชื่อพ่อนะ <laughs> น้องส่งมา2อันจ้า ID ก็อยู่ตรงนั้นนะใครอยากได้ก็เข้าไปดูได้ใครไม่มาดูถึงคลิปสุดท้ายพี่ปอจะบอกได้เลยว่าเสียใจมากนี่คือจะบอกว่า จ้านี่พัดลมเพดานก็มาทุกคน เป็นคลิปแรกที่พี่ปอเห็นนะว่ามีพัดลมเพดาน สุดยอดคิดได้ไงเนี่ย อันนี้ตะแกรงเนี่ยเคยเห็นแล้วรอบนึงแต่น้องก็เอามาทำคือแบบเก่งอ่ะความคิดดีมากตอนนั้นพี่ปอจะทำย่างไก่พี่ปอยังนึกอยู่ว่าไอ้ตะแกรงเนี้ยมันทำยังไงอ๋อโอเคเก็ตแล้วเข้าใจความคิดดีมากดูดีมีมะกงมะกอโอ้โหสุดๆเก่งมากอ่ะ ชอบอ่ะร้านนี้ชอบ เห็นไหมอ่ะ น่ารักเนาะยืมทำละครสั้นหน่อยนะ <laughs> พอเสร็จแล้วพี่ปอก็ยืมใช่ไหมเอ้ยน่ารักชอบ ถ้าพี่ปออ่ะ บอกแล้วว่าเขาเรียกว่าอะไรนะหาชื่อช่องไม่เจอขออภัยด้วยนะบางทีไม่ได้ทิ้งเครดิตไว้ให้นะแต่ขอไว้ตรงนี้ก่อน นี่เป็นร้านซูชิอีกร้านหนึ่งของน้องเขา ID ก็รวมกันอยู่กับอันแรกอะนะ ID ของน้องเขามีอยู่2อันก็กด stop นะใครอยากจะดู ID ของใครก็ stop ไว้นิดนึงแล้วก็จดนะจ๊ะทุกคน เฮ้ยสวยทุกอย่างวันนี้คือแบบ เฮ้ยน่ารักมากมาจ้าหลังสุดท้ายกันเลยนะเพราะว่าคนนี้ส่งคนแรกแต่พี่ปออะคิดว่าน้องเขาแบบว่าน้องบอกให้ไปดูแล้วก็คิดว่าเป็นของคนอื่นแล้วให้พี่ปอไปดูโอเคพอเข้ามาก็เป็นของน้องเขานะจ๊ะอ่ะของใครเอ่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยน้องชื่อเมลนะคะสร้างน่ารักดีนะ คือจบเลยมาของน้องเขามีตลาดที่โรงเรียนอนุบาลด้วยนะคะโอเคร้านอาหารตามสั่งยายพรนะจ๊ะนี่เข้าไปก็จะเป็นร้านออกแนวโทนฟ้าๆนะ สวยสวย เดี๋ยวให้มาดูอีกอย่างหนึ่งอ่ะน้องสร้างร้านอาหารเสร็จแล้วใช่ไหม ยังมีบ้านพักอีกก็คงใส่เป็นบ้านเยพรนี่แหละมั้ง นะน่าจะนะ ข้างล่างก็จะเป็นห้องน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เฮ้ยสร้างน่ารักนะตรงเนี้ยดูดิ คือแบบว่าไงอะ พื้นที่มันโอเคมากเลยอะโครงสร้างมันสวยนะเนี่ยเอามาจัดอีกนิดนึงคือแบบ โอ้โหไม่รู้จะพูดว่าอะไรสวยเลยแหละเดี๋ยวมาดูซิว่าน้องเขาสร้างอะไรต่อนะจ๊ะนี่โอ้โหนี่อีกแล้วว่าอะไรเนี่ย สะพานลอยจ้าทุกคนโอ้โหคิดได้ไงเนี่ยน่ารักน่ารักมันพอเอามาวางไว้ตรงนี้มันก็โอเคนะคือเราไม่ต้องเดินข้างล่างไงเดินข้างบนเอา เอ้ยเก๋เก๋เก๋ มาน้องสร้างอะไรอีกอันนี้ก็จะเป็นตลาดที่น้องบอกนะจ๊ะโจ๊กยายสายร้านเค้กพี่ปอ ร้านขนมไทยป้าเงาะ <laughs> มีชื่อร้านด้วยร้านแตงโม ร้านซูชิ มีร้านส้มด้วยโอ้ยมีตั้งชื่อให้ด้วยนะ ขยันแค่ไหนเนี่ยถามใจดู <laughs> ขยันมากนี่มีร้านดอกไม้ป้าจัน ร้านมะเขือเทศพี่เมลใช่ป่ะ ร้านไข่หมูพี่ทิพย์โอ้โห น่ารักมากเลยจ้าเก่งทุกคนเลยนะวันนี้ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะวันนี้ไปเยอะมากเลยนะคะทุกคนโอเคแล้วเจอกับพี่ปอใหม่